หนุ่ม กรรชัย เผยชื่อตอนโหนกระแสล่าสุดทำสะเทือนทั้งทวิต ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าหนุ่ม กรรชัย กำเนิดพลอย พิธีกรชื่อดัง รายการโหนกระแสและพิธีกรข่าว ได้ไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กประกาศหยุดทำรายการทั้งหมดเป็นการชั่วคราว เพื่อเข้าสู่มาตรการกักตัวประมาณ สิบ กว่าวัน เพื่อรับผิดชอบต่อตนเองและคนอื่นๆ เนื่องจากมีความเสี่ยงใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิด ซึ่งผลออกมาปรากฏว่าเป็นลบ นั่นหมายถึงไม่ติดเชื้อโควิด และพร้อมกลับมาดำเนินรายการในวันจันทร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ โดยล่าสุดใน ทวิตเตอร์ ของหนุ่ม กรรชัย ได้ทวิตข้อความว่าวันนี้ทีมงานโหนกระแสถามมาว่าพี่จะตั้งชื่อตอนวันนี้ว่าอะไรดีครับ แขกคือผู้ประกอบการร้านอาหารที่เดือดร้อนออกมาตามที่พี่บอก อยู่ดีๆ ข้อความนี้มันก็ลอยมาในหัวแบบไม่ต้องคิด แฮชแท็ก ไม่ติดโควิด แต่ชีวิตเหมือนรอวันตาย ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ